คุณภาพหมายถึงผลผลิตที่ลูกค้าพอใจ สังคมพอใจ ผู้ผลิตภาคภูมิใจ คุณภาพการศึกษาหมายถึงการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ จนสามารถรับประกันคุณภาพใน 3 ส่วน คุณภาพความรับผิดชอบของบุคลากรทุกคน คุณภาพการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ควบคุม ตรวจสอบและประเมินผล ส่งผลความสำเร็จถึงคุณภาพผู้เรียน ด้วยทัศนคติความเชื่อร่วมกันของบุคลากรในสถานศึกษา ที่มีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เป็นวิถีชีวิต จะส่งผลให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร การประกันคุณภาพ ถือเป็นเครื่องมือสำคัญของผู้บริหารในการควบคุมและยกระดับคุณภาพให้ได้มาตรฐาน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกคน ในการปฏิบัติงานให้เกิดคุณภาพที่ต่อเนื่องและยั่งยืน หรือที่เรียกว่าวัฒนธรรมคุณภาพ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจากการประเมินคุณภาพภายนอกโดยสมศ.ทั้ง 3 รอบ พบว่าสถานศึกษาที่ใช้ระบบการประกันคุณภาพเป็นตัวขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นวัฒนธรรมคุณภาพนั้น จะสามารถพัฒนาและรักษาระดับมาตรฐานคุณภาพของตนเองได้อย่างเข้มแข็ง และหนึ่งในสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จในการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพดังกล่าวนี้ก็คือ โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่
ระบบประกันคุณภาพเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากของผู้บริหารในการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษา ถ้าเกิดว่าโรงเรียนเนี่ยมีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็งแล้วเนี่ยจะทำให้ทุกคนในองค์กรของเราทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็สามารถที่จะบรรลุผลสำเร็จตามที่ตั้งไว้
ระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยดำเนินงานตามกรอบกฎกระทรวงว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2553 ทั้งนี้การสร้างวัฒนธรรมคุณภาพในสถานศึกษาให้เกิดขึ้นได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยปัจจัย 5 ส่วนสำคัญ
ปัจจัยแรกก็คือผู้บริหารเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับระบบประกันคุณภาพนะคะ ต้องเข้าใจชัดเจนว่าแต่ละมาตรฐานเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เมื่อผู้บริหารได้ชัดเจนในตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะนำงานได้ ปัจจัยตัวที่2ก็คือต้องมีทีมงานเจาะลึกในเรื่องของประกันคุณภาพ ศึกษามาตรฐานตัวบ่งชี้ให้ชัดเจนแล้วก็วางแผนเราจะทำจากสิ่งที่มันเป็นตัวหนังสือเนี่ยถอดออกมาให้มันเป็นวิธีปฏิบัติที่ง่าย
เราก็จะมาตีประเด็นว่าในแต่ละมาตรฐานในแต่ละตัวบ่งชี้น่ะความหมายของแต่ละมาตรฐานและตัวบ่งชี้น่ะ มันคืออะไร จากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอามาตรฐานเนี้ยกับตัวบ่งชี้เนี่ยไปลงที่ระดับการศึกษา
คุณครูผู้สอนในแต่ละช่วงชั้นจะต้องทำความเข้าใจในหลักสูตร ศึกษามาตรฐานและตัวชี้วัดในระบบประกันคุณภาพ จากนั้นจึงวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันของทั้งสองส่วน
เขาก็จะมาวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะตามแนวทางที่คุณครูได้วางแผนการจัดเตรียมการเรียนการสอนนั้นเนี่ยนะครับเขาได้ออกแบบในเรื่องของการ ชิ้นงานหรือภาระงานให้กับเด็กๆเนี่ยมันตอบสนองมาตรฐานตัวไหนในเรื่องของการประกันคุณภาพ ในการประชุมของกลุ่มสาระเนี่ยเขาจะเอาตัวข้อมูลต่างๆ ที่คุณครูเขาได้ออกแบบไว้เนี่ยมาเขียนลงในใบงาน แล้วก็จะรวบรวมทั้งหมดในของทุกกลุ่มสาระ นะครับแล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปให้ที่ส่วนกลาง ส่วนกลางก็ไปจัดทำเป็นคู่มือการประกันคุณภาพของส่วนกลาง
ปัจจัยที่ 3 คุณครู บุคลากร
เราก็จะให้ความรู้กับครู ให้ครูเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของการประกันคุณภาพ ให้สิ่งนี้เนี่ยอยู่ในหัวใจของครู อยากจะบอกทุกท่านอีกครั้งว่า ในวันนี้ที่ทำประกันคุณภาพ เราได้เห็นถึงประโยชน์ของระบบประกันคุณภาพที่มีต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนของเรา ก็ทำให้ครูได้เรียนรู้ที่จะใช้ระบบประกันในการทำงานปกติของเขา มีเอกสารหลักฐานร่องรอยก็จัดเป็นระบบสารสนเทศที่ง่ายต่อการตรวจประเมิน
การจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบจะถูกนำมาใช้ประกอบในการประเมินคุณภาพภายใน โดยคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายในของโรงเรียน ปีการศึกษาละ2 ครั้ง
เอกสารที่ปรากฏให้เราเห็นนี้นะคะ เราใช้ระบบ PDCA นะคะ ยกตัวอย่างมาตรฐานที่ 3 เราก็ไปออกแบบสมุดบันทึกการเรียนรู้ ทุกสัปดาห์เนี่ยเด็กนะคะ เด็กก็จะไปบันทึกการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้หลากหลายคุณครูก็จะมีการตรวจงานเป็นปัจจุบันทุกสัปดาห์ ครูก็จะนำเอาคะแนนแต่ละครั้งแต่ละสัปดาห์เนี่ยลงมาเขียนลงในสมุดบันทึกของครูแต่ละท่านนะคะ เราก็จะสรุปเป็นภาพรวมเป็นสารสนเทศออกมาของแต่ละระดับการศึกษา
คือแต่ก่อนเนี่ยเรามองว่างานมาตรฐานเนี่ยเหมือนเป็นภาระตรวจมาตรฐานที่เอ๊ะจะทำยังไงจะทำยังไง แต่พอโรงเรียนเรามีระบบการประกัน ที่มีคุณภาพนะคะ เราเอาคะแนนจากการเรียนการสอนปกตินั่นแหละค่ะมาตอบโจทย์มาตรฐาน
เราจะไปติดตามว่ากรรมการแต่ละท่านเนี่ยไปตรวจประเมินรอบที่1เนี่ยให้ข้อเสนอแนะไปแต่ละมาตรฐานน่ะ แต่ละระดับการศึกษาเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรแล้วผลมันเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นว่าเรื่องของ เด็กยังขาดทักษะในการนำเสนอผลงานเรื่องของการคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้นะคะก็ในแต่ละระดับการศึกษาเขาก็เอาไปแก้ไขในส่วนที่เขาทำได้แต่ในส่วนของผู้บริหารทราบข้อมูลตรงนั้นแล้วก็คือจะต้องเอาข้อมูลเหล่านั้นมาพัฒนาครูเพราะรู้เลยว่าถ้าพัฒนาครูปุ๊บเนี่ยก็จะลงไปสู่เด็ก
ปัจจัยที่ 4 นักเรียน
ก็มีในการส่วนแสดงความคิดเห็นในการทำกิจกรรมของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นนอกสถานที่หรือว่าข้างในสถานที่
เขาก็จะมีแบบใบประเมินมาให้อย่างเงี้ยค่ะว่า ดีไหม เป็นระดับไหนอย่างเงี้ยค่ะในทุกๆห้องทุกๆชั้น
การประเมินปีละ2ครั้งอะค่ะก็รู้สึกว่ามั่นใจค่ะว่าสิ่งที่โรงเรียนประเมินไปในครั้งแรกอะค่ะจะถูกนำมาปรับปรุงในครั้งที่2
ปัจจัยที่ 5 ผู้ปกครองและชุมชน
ทางโรงเรียนก็จะมีการส่งเอกสารให้ แล้วก็ส่งข้อมูลทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก แล้วก็ มีการประชุม นะครับเทอมละ1ครั้ง
ผู้ปกครองแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีตัวแทน ผู้ปกครองแต่ละชั้นเลยนะครับชั้นละ1คน1คน13ชั้นเนี่ยก็จะมี13คนเข้ามาดูแลแล้วก็คอยตรวจสอบส่งข้อมูลผ่านมาทางเครือข่ายผู้ปกครองแล้วเครือข่ายผู้ปกครองมีการประชุมกันแล้วนำข้อมูลตั้งแต่ระดับล่างส่งผ่านไปในกรรมการของสมาคมผู้ปกครองและครูส่งผ่านแล้วก็มีการประชุมแล้วนำข้อมูลเนี่ยไปประชุมกับทางผู้บริหารภายใน
ในการประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยการที่เราจะ ตรวจสอบว่า หน่วยงานเราหรือโรงเรียนเราเนี่ยมาตรฐานตัวชี้วัดนั้นอยู่ในระดับไหนเนี่ยเราจะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูล ทีนี้ระบบคอมพิวเตอร์ที่เราวางไว้เนี่ย จะช่วยเราในเรื่องของการประเมินผลและก็สรุปข้อมูลตรงจุดนี้ได้ นักเรียน 6,000 กว่าคนนี้นะเราจะมีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลกลางของโรงเรียนหมด เราสามารถที่จะทำ query เพื่อจะติดตามประเมินผลว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละวิชาแต่ละระดับชั้นเป็นอย่างไร เรื่องของสุขภาพอนามัยเด็กตรวจสอบได้ทันที ในขณะเดียวกันยกตัวอย่างโปรแกรมแผนอีกอันหนึ่งเราจะให้คุณครูแต่ละหน่วยงานเนี่ยทำงานโครงการตามแผนที่เขาเสนอต่อส่วนกลาง แล้วเราก็จะมีการติดตามว่างานโครงการนั้นได้ดำเนินการไปแล้วถึงไหนอย่างไร เมื่อเราติดตามได้เราก็สามารถที่จะสรุปภาพรวมของทุกโครงการในโรงเรียนย่อมได้ครับ
เมื่อทุกฝ่ายจับมือกันนำสถานศึกษาก้าวสู่วัฒนธรรมคุณภาพได้แล้ว ความสำเร็จก็จะสะท้อนสู่คุณภาพของศิษย์อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของคุณภาพการจัดการศึกษา
ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยเห็นว่ามีการทำงานที่เป็นระบบขึ้น ครูก็เกิดการพัฒนาที่ชัดเจนขึ้น เด็กนะคะซึ่งเป็นผลสุดท้ายและเป็นผลที่สำคัญที่สุดของระบบประกันคุณภาพเนี่ยก็มีการพัฒนาในทุกๆด้าน เด็กจะมีความรักเอื้ออาทรต่อผู้อื่น ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีจิตอาสานะคะที่จะช่วยงานของผู้อื่น มีพัฒนาการควบคู่ไปกับความสามารถทางด้านวิชาการของเขานะคะ
จากการประกันคุณภาพภายในที่เป็นระบบและต่อเนื่อง เมื่อผสานกับการนำข้อเสนอแนะจากการประเมินคุณภาพภายนอกไปปรับปรุงพัฒนา จึงนำสถานศึกษาก้าวสู่วัฒนธรรมคุณภาพได้อย่างแท้จริง
การประเมินภายนอกโดยสมศเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะประกอบกันเนี่ยมากเลยเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นตัวตนของเราชัดเจนจากที่เราประเมินของเราทุกปีทุกปีแล้วต้นสังกัดก็มาประเมินทุกๆ3ปีนะคะแล้วทุกๆ5ปีเนี่ยสมศก็มาประเมินทำให้เราเห็นจุดที่เราจะพัฒนาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ภาพแห่งความสำเร็จของสถานศึกษาอันเกิดจากวัฒนธรรมคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สมศ.มุ่งหวังอยากให้ปรากฏขึ้นในสถานศึกษาทุกแห่งดังนั้นจึงได้จัดตั้งโครงการ 1 ช่วย 9 ขึ้นเพื่อให้โรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพภายนอกในระดับดีมากได้เข้าช่วยเหลือโรงเรียนที่ด้อยกว่าหรือยังไม่ผ่านการประเมินให้ได้รับการพัฒนา โรงเรียนท่าศาลาและโรงเรียนวัดป่าแดดคือตัวอย่างของโรงเรียนเครือข่ายในโครงการ 1 ช่วย 9 ที่โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยเป็นแกนนำเข้าช่วยเหลือทั้งสองโรงเรียนประสบปัญหาไม่ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกในรอบที่ 2
โรงเรียนไม่ผ่านการประเมินสมศรอบ2นะคะ ทั้ง2ระดับปฐมวัยนี้ก็ไม่ผ่านทั้งหมดอยู่ 12 มาตรฐานค่ะ ส่วนระดับประถมไม่ผ่านอยู่ทั้งหมด 5 มาตรฐานค่ะ
มันมีมาตรฐานที่เราไม่ได้รับการรับรองจากสมศนะ มาตรฐานที่สำคัญคือมาตรฐานที่ 5 ในแต่ละกลุ่มสาระได้คะแนนค่าเฉลี่ยเนี่ยต่ำกว่าระดับเขตพื้นที่ต่ำกว่าระดับชาติ ก็จึงมีการเข้ามาวางแผน จัดระบบกันใหม่
โรงเรียนวัดป่าแดดเริ่มการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพในโรงเรียนด้วยการจัดแผนพัฒนาคุณภาพผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนอย่างเป็นระบบผ่านการมีส่วนร่วมของคุณครูทุกคนในโรงเรียนตัวอย่างเช่นการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษซึ่งเด็กนักเรียนของโรงเรียนประสบปัญหาเรื่องการสื่อสารเป็นสำคัญ
โรงเรียนก็ได้จัดตั้งโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านภาษาอังกฤษขึ้น เราก็มาเริ่มวิเคราะห์กันว่าเด็กของเราทำไมถึงสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ ที่ประชุมของโรงเรียนคุณครูก็ได้ปรึกษากันว่า น่าจะมีการจัดทำค่ายภาษาอังกฤษนะ ส่งบุคลากรไปอบรม เปิดโอกาสให้นักเรียนของเราได้ฟังได้พูด ได้สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้น
How do you read this word? Head. Head. Yes, head. This head. Right or wrong?
เราก็ได้ตรวจสอบคุณภาพเป็นไปตามวงจร PDCA เช็คดูว่าโอเคเด็กของเราเริ่มจะสื่อสารภาษาอังกฤษกล้าที่จะพูดมากขึ้นไหมปรับไปเรื่อยๆค่ะ ก็ทำให้ผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น เด็กๆมีความสุขกับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ห้องเรียนภาษาอังกฤษไม่ใช่ห้องเรียนที่น่าเบื่อสำหรับเขาอีกต่อไป
ตอนนี้เนี่ยโรงเรียนคิดว่า วัฒนธรรมตรงเนี้ยนะเข้ามาอยู่ในจิตใจของบุคลากรในโรงเรียนเราแล้วล่ะเคยสอนแบบเก่าๆก็เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีสอนมีการใช้สื่อ อุปกรณ์การเรียนการสอนมากขึ้นร่วมมือกันจับกลุ่มกันคิดทุกคนคิดว่ามันไม่ใช่ภาระอะแต่มันทำด้วยความสนุกสนานมันทำไปด้วยใจรักทำโดยอัตโนมัติอะฮะทำไปทำไปกลายเป็นวัฒนธรรมคุณภาพ
สำหรับที่โรงเรียนท่าศาลา การสร้างวัฒนธรรมคุณภาพ เริ่มต้นขึ้นที่การพัฒนาคู่มือการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งจากโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย
ในแต่ละมาตรฐานจะมีแผนงานโครงการซึ่งเราดึงมาจากแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนของเรานะคะพอทุกคนทราบแล้วว่าเราจะต้องเดินตรงไหนยังไงเขาก็จะสามารถที่จะไปต่อได้เราก็ให้กำลังใจเขาค่ะทุกอย่างนะคะถ้าหากว่าเราร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วมันสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆได้
ควบคู่ไปกับการสร้างความร่วมมือร่วมใจของคุณครูในโรงเรียน ก็คือการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพ จากการมีส่วนร่วมของชุมชน
ก็มาดำเนินการตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่บอกว่าชุมชนมีส่วนร่วมจัดการศึกษาพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพมีการระดมความคิดเห็นนะคะโดยการลงเวทีชาวบ้านเพื่อสอบถามสภาพปัญหาและความต้องการของเขาว่าเขาอยากเห็นโรงเรียนของเราพัฒนาอย่างไรก็พบว่าปัญหาที่เขามองว่า โรงเรียนของเราไม่น่าส่งลูกเข้ามาเรียนก็คือว่าสภาพโรงเรียนมันเสื่อมโทรมโรงเรียนมีสิ่งแวดล้อมไม่ดีและขยะนี่เป็นปัญหาใหญ่ซึ่งจะต้องได้รับการแก้ไขเป็นอันดับแรกเลยนะคะ
จากการพัฒนาคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมนำสู่ความร่วมมือในการพัฒนาโครงการอื่นๆตามมาอีกมากมาย ทั้งโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล โครงการโรงเรียนปลอดขยะ โครงการนำครูภูมิปัญญาเข้ามาร่วมสอนนักเรียนตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่านักเรียนร่วมอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และด้วยความร่วมมือร่วมใจในการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพอย่างเข้มแข็งจากทุกภาคส่วนนี้เอง จึงส่งผลให้โรงเรียนท่าศาลาสามารถเริ่มมองเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในทุกด้านได้อย่างรวดเร็ว
ก็เห็นความ พัฒนาขึ้นมัน จากเดิมมันจาก1เป็น10อ่ะ10เท่าอ่ะ ก็เคยชมเชย ผอ.คนใหม่นี่บอก คุณมาพัฒนาโรงเรียนเราเหมือนกับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือศรัทธานี่เป็นหัวใจของการพัฒนานะชุมชนมีความศรัทธาในตัวผอ.ผอ.เข้าถึงชุมชนอ่ะ ก็เลยทุกฝ่ายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
บ้านวัดโรงเรียนมันต้องอยู่ควบคู่กันไป ซึ่งถ้าศาลาเรามันขาดหายไปนานนะคะ แต่ยุคหลังนะคะ 4-5 ปีที่ผ่านมานะคะก็ถึงปัจจุบันนะคะ มันกลับเริ่มเข้ามา ซึ่งพี่คิดว่าสิ่งที่เราทำสำเร็จทุกวันนะคะก็คือการ เริ่มจากการประชุมการร่วมกันคิดนะคะโดยที่โรงเรียนไม่ได้ทำโดยลำพังแล้วก็เราเดินไปอย่างมีแบบแผนมากกว่านะคะ
ความเปลี่ยนแปลงทีละน้อย เมื่อได้รับการบ่มเพาะอย่างต่อเนื่องย่อมส่งผลให้เกิดเป็นคุณภาพขึ้นได้ในที่สุด แม้เส้นทางการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพที่ก่อเกิดขึ้นภายในโรงเรียนวัดป่าแดดและโรงเรียนท่าศาลาจะแตกต่างกันไปตามบริบทของโรงเรียน แต่ท้ายที่สุดการทำงานที่เข้มแข็งและต่อเนื่องก็ส่งผลให้โรงเรียนทั้งสองแห่งสามารถพัฒนาคุณภาพจนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 จากสมศ.ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ
แต่ละโรงก็คงจะมีวิถีนะคะชีวิตหรือการทำงานในเรื่องระบบประกันคุณภาพเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่ามองคนอื่น อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราต้องภูมิใจในความเป็นตัวตนของเรานะคะ ดูงานประกันที่ผ่านมานะคะ ด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็วางแผนพัฒนาไปข้างหน้า นี้คือเส้นทางที่แท้จริงของเราในการพัฒนาสู่คุณภาพ
ขอชื่นชมโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัย ซึ่งเป็นสถานศึกษาตัวอย่างของการปฏิบัติงานที่ใช้ระบบประกันคุณภาพในการพัฒนา โดยการสร้างการมีส่วนร่วมจากบุคลากรทุกคน จนเกิดเป็นการทำงานเป็นทีม ส่งผลความสำเร็จเกิดขึ้นกับผู้เรียน จนเป็นที่ประจักษ์ชัด พ่อแม่ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ยอมรับและเชื่อมั่นในสถานศึกษา นอกจากนี้ยังได้อาสาสมัครเข้าร่วมโครงการ1ช่วย9ช่วยพัฒนาสถานศึกษาในเครือข่ายหลายหลายโรงเรียนด้วยกัน ตัวอย่างเช่น โรงเรียนวัดป่าแดด และโรงเรียนท่าศาลา ให้ได้นำแนวปฏิบัติที่ดีไปแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพ โดยอาศัยหลักสำคัญ 3 ประการ คือเรื่องจิตสำนึก เรื่องวิถีชีวิต และเรื่องการบริหาร จนส่งผลให้ทั้งสองโรงเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น จนได้รับการรับรองคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาจากสมศ.ในรอบที่ 3 ผมขอเป็นกำลังใจให้กับสถานศึกษาอื่นๆ ได้นำตัวอย่างของความพยายาม และความช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี้ ให้เป็นพลังใจที่จะร่วมกันสร้างวัฒนธรรมคุณภาพให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา เพื่อให้คุณภาพของเด็กไทยเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ดังคำที่ว่าวัฒนธรรมคุณภาพสร้างคนสร้างชาติ